กลับมารับฟังข่าวนะคะของศูนย์ข่าวหาดใหญ่นะคะ ประชาชนชาวจังหวัดสงขลา 16 อำเภอ เข้าร่วมเวทีรับฟังการเผยแพร่เจตนารมณ์ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อย่างคึกคักนะคะ เมื่อวันที่ 29 เมษายน 2558 นะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ลานหาดใหญ่ฮอลล์นะคะ ชั้น 5 ศูนย์การค้าเซ็นทรัล อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลานะคะ คณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญนะคะ ร่วมกับคณะกรรมาธิการวิสามัญการมีส่วนร่วมและร่างรัฐธรรมนูญ สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ และจังหวัดสงขลานะคะ จัดเวทีเผยแพร่ความรู้ร่างรัฐธรรมนูญแก่ประชาชนจังหวัดสงขลานะคะ หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำชุมชนจาก 16 อำเภอของจังหวัดสงขลากว่า 4,000 คนนะคะ เข้าร่วมรับฟังโดยมีนายธำรง เจริญกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นในครั้งนี้นะคะ สำหรับเวทีเผยแพร่ความรู้เรื่องร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญแก่ประชาชนนะคะ ได้จัดขึ้น 4 ภูมิภาค 12 จังหวัด ซึ่งจังหวัดสงขลาเป็นหนึ่งใน 12 จังหวัดที่ได้จัดเวทีเพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสรับทราบเจตนารมณ์ของร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญใหม่ และเนื้อหาสาระภาพรวมของร่างรัฐธรรมนูญอย่างถูกต้องและกว้างขวางนะคะ